Vlog พระธิดามาแล้วนะคะทุกคนวันนี้มาดูกันว่าพระธิดาจะมาทำอะไรกันคะวันนี้นะคะพระธิดาก็ไปเก็บบักตาลสุกมาจ้า บักตาลสุกจากบ้านส้มโฮงนะคะทุกคน วันนี้ได้มา สิบสาม ลูกเลยทีเดียว เฮากะสิเก็บบักตาลสุกมาให้คุณยายนะคะ คุณยายก็จะคั้นตาลแล้วก็จะทำขนมตาลให้เรากินค่ะ ก็พระธิดากะสิมาเฮ็ดไส้ของขนมต่อเลยนะคะ ก็คือไส้มะพร้าวนะคะทุกคน พระธิดาก็ผ่ามะพร้าวเองนะคะทุกคน กี่ลูกให้ทายดู ผ่าจนมือแตกมือแตนเบิด โอ้ my god ปวดหลังทั้งซีกเลยนะคะทุกคน ปกติแล้วพระธิดาก็ชอบผ่ามะพร้าวอยู่แล้ว แต่ก็แบบไม่ได้ผ่านานมาก วันนี้ก็ผ่ามะพร้าวไปสามหน่วย จะบ้ามาก ตื่นมาอีกวันหนึ่งก็คือหลังขดหลังแข็งแบบปวดมือปวดหลังสุดๆไปเลยนะคะทุกคน พระธิดาก็เป็นมือปอกมะพร้าวอยู่แล้วนะคะ นี่ เวลาพระธิดาอยากกินอะไรอย่างเงี้ย พระธิดาก็จะทำเองตลอดเลยนะคะทุกคน ไผสิมาว่าข้อยบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็แล้วแต่ นี่เบิ่งเอา แหกตาเบิ่งเอานี่ สัว ก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่นี่ สิมาว่าอันนั้นจั่งซั้นจั่งซี้ เว้าพื้นก็เว้าไปโลด จ้า เว้าหยอกซื่อๆเด้อจ้า เว้าพื้นก็เว้าไปโลดจ้า ข้อยก็เว้าพื้นเจ้าคือกันนั่นล่ะยาย อิอิ พระธิดาก็โดนนินทา ไม่ได้นินทาหรอก ก็เป็นการส่าของบ้านพระธิดาว่า พระธิดาแบบตื่นสวยไม่ทำนั่นทำนี่ ก็จริงค่ะทุกคน มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่อย่างใดก็นะคะ ก็จริงของเขานะคะทุกคน อิอิ แต่ว่าเวลาที่พระธิดาจะทำอะไร พระธิดาก็ทำนะคะทุกคน แค่ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะคะทุกคน ทุกคนอาจจะรู้แค่ว่าพระธิดาตื่นสวยไม่ทำอะไรนอนดูหนังทั้งวัน แต่จริงๆไม่ใช่นะคะทุกคน พระธิดาก็นี่เลยค่ะ อยากกินอะไรพระธิดาก็ทำเองตลอด บักตาลอยู่ อยู่ไสอยู่ไกลส่ำใดพระธิดาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอา มาขูดบักพร้าวเอง มาผ่าบักพร้าวเอง เฮ็ดกินเองนะคะทุกคน อะไรที่พระธิดาเฮ็ดเองได้ก็เฮ็ดเองนะคะทุกคน บ่แม่นว่าสิแบบชี้นิ้วสั่งอย่างเดียวนะคะทุกคน ก็ชี้นิ้วสั่งอย่างเดียวพู้น ไปอยู่พู้นพระราชวังอีหลีพู้นค่ะ บ่มาอยู่ดอกค่ะ อันนั้นบ้านอันชาวนาชาวไร่ค่ะ พระธิดาก็เป็นคนที่สูนง่ายบ้างนะคะทุกคน บางคนก็จะว่าพระธิดาโน่นนี่นั่น โอ๊ย แล้วเป็นหยังล่ะ เป็นหยัง ฮ้วย ในเมื่อครอบครัวพระธิดาก็อยู่อย่างมีความสุขก็ไม่จำเป็นต้องมาเดือดร้อนอะไรนะคะทุกคน พระธิดาก็เป็นคนที่แบบซื้อของเยอะมากๆเลย แต่เวลาซื้ออะไรมาอย่างเงี้ย พระธิดาก็จะให้น้องกิน ให้น้องกินตลอด และไม่เคยที่จะกินคนเดียวเลย ถ้าไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะทุกคน เพราะว่าพระธิดาเป็นคนที่ไม่เคยกินอะไรหมดเลย ก็จะแบ่งคนนั้นคนนี้กินนะคะ สิมาว่าพระธิดาซื้อกินแต่ปากเจ้าของพู้น ไปกินขี้พู้น คันบ่ได้มานั่งเบิ่งมานั่งแหกตาเบิ่งพู้นมา มานั่งอันนั้นจ่ายค่าตั๋วเบิ่งสิกินให้เบิ่งเบิดมื้อว่ากินกับไผแหน่ บ่ได้กินผู้เดียวจ้า สู้กินเบิดนั่นล่ะจ้า ไผมาก็เอิ้นกินเบิดนั่นล่ะจ้าโน โย่ ละศูนย์อีหยังน้อพระธิดา พระธิดาไม่ได้ศูนย์นะคะ แค่แบบตะหงิดตะหงิดเล็กน้อยนะคะทุกคน อีอี ขั้นตอนต่อไปก็คือคุณยายนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายวันเดียวนะคะ ถ่ายสองวันนะคะทุกคน เอาคลิปมารวมกันค่ะ คุณยายของเราก็จะทำขนมต่อเลยนะคะ คุณ คุณยายของเราก็รีบนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะไปไหนไม่ได้ไปสอนพิเศษนะคะ แต่คุณยายจะไปเก็บเห็ดจ้าทุกคน แล้วลืมอะไรรู้ไหม ลืมถ่ายตอนมันเสร็จนะคะทุกคน โอ้ยจะบ้ามาก สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ติดตามพระธิดามีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ใครที่เป็นโรคร้ายก็ขอให้หายขาดไปเลยนะคะทุกคน เราจะสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะ พนมมือสาธุขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ไผที่เว้าพื้นกะ ข้อยก็เว้าพื้นเจ้าคือกันจ้า ลาก่อนรักนะ จุ๊บจุ๊บ มั่ว